สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวิเคราะห์บอลเต็งกับอ่องดีแคสประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีแฟนๆในช่องและเพื่อนๆในกลุ่ม วี พี กันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดแปดคู่ที่อ่องนำมาฝากหน้าช่องของทุกวันเลยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆกันด้วยนะครับผลงานหน้าช่องของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมโหทำได้ดีมากเลยนะครับและก็สวยหรูกันเลยส่วนคู่ทีเด็ด วี พี ครับการันตีทำกำไรอย่างแน่นอนและกิจกรรมทายผลแพ้ชนะวันนี้ผมจะให้คู่ไหนนะครับสามารถติดตามต่อในคลิปได้เลยนะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับใครทายถูกครับรับไปเลยนะครับเสื้อบอลเกรดพรีเมียมมีครบทุกทีมทั่วโลกเลือกรับได้เลยนะครับส่วนคู่ทีเด็ด วี ไอ พี ครับของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผมให้ไว้ในกลุ่มระหว่างอาแจกพบกับเบสิกตัสคู่นี้ผมให้อาแจกไปนะครับคู่นี้เข้าเต็มนะครับผมกินเต็มตามคาดเลยนะครับทำได้ดีเลยและขอแสดงความยินดีกับพี่ๆกันด้วยนะครับที่ตามอ่องในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมฝากกันด้วยนะครับหากชอบคลิปของอ่องนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอ่องนะครับผมส่วนวันนี้ครับจะมีคู่ไหนกันบ้างที่น่าลงทุนเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นการพบกันระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับพบกับโบคุมลงเตะกันเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับเรทราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คู่นี้เปิดราคามาก่อนไหลที่ดอร์ทมุนด์ต่อลูกครึ่งควบสองนะครับสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกครึ่งนะครับผมเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันนะครับดอร์ทมุนด์ครับอยู่ที่อันดับแปดของตารางนะครับมีเจ็ดแต้มครับแข่งไปสี่นัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้เจ็ดเสียไปเจ็ดลูกนะครับทางฝั่งของโบคุมครับอยู่ที่อันดับสิบหกของตารางนะครับมีหนึ่งแต้มแข่งไปสี่นัดครับไม่เคยชนะใครมาเลยนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสามได้ไปสามเสียไปเจ็ดลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมเป็นทางดอร์ทมุนด์นะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาสามครั้งเสมอมาสองครั้งนะครับพบครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอสองครั้งก็เสมอกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสองครั้งเลยนะครับทั้งฝั่งของโบคุมทำผลงานได้ดีที่สุดคือการเสมอแค่นั้นนะครับแล้วมาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์นะครับผมพวกเขาชนะมาได้สามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็แพ้กับสตุตการ์ดแบบเละเทะเลยนะครับห้าประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะคลับบรูชมานะครับสามประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับในรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเสมอหนึ่งครั้งก็เสมอกับเวนเดอร์เบเมนมานะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทางฝั่งของโบคุมครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะมาได้หนึ่งครั้งนะครับเสมอมาหนึ่งครั้งแพ้มาสามครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็เสมอกับฮอลสไตน์คลีนมานะครับสองประตูต่อสองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นครับก็แพ้กับไฟบวกมานะครับหนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับชนะหนึ่งครั้งก็ชนะลอตไวเอเซนมานะครับในรายการกระชับมิตรเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับของกุนซือนูริซาฮินด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีเซลูซูลาซี่ออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายและใช้ยูเลียนบันและคาริมอเดเยมี่คอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับโบคุมครับของกุนซือปีเตอร์ไซเลอร์ด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับโดยมีฟิลิปออฟมันไมลอนโบอาดูออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายและใช้ดานี่เดวิกคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทัศนะบอลครับมั่นใจเลยว่าเกมนี้ครับดอร์ทมุนด์จะกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งได้อีกครั้งแน่นอนครับหลังจากที่นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้กับคู่แข่งหนแรกเลยนะครับในซีซั่นนี้เนื่องจากเกมนี้นะครับจะได้กลับมาเล่นในบ้านอีกด้วยและคาดว่าแมตช์นี้ครับคงจะเน้นแบบสุดๆเลยนะครับอีกอย่างครับคู่แข่งในวันนี้ก็คือโบคุมครับที่ยังสะกดชัยชนะไม่ได้เลยนะครับจากการลงเล่นที่ผ่านมาและการออกไปเยือนวันนี้รับประกันล่วงหน้าได้เลยครับว่าโอกาสแพ้แบบเสียศูนย์มีเยอะจริงๆครับและวันนี้นะครับยังไงผมก็มองว่าเจ้าบ้านไม่น่าพลาดแน่นอนครับการันตีครับเชียร์เสือเหลืองไม่มีเคืองแน่นอนครับในค่ำคืนนี้เรามาต่อกันที่คู่สองเลยนะครับศึกฟุตบอลกันโชซีเรียอาครับเป็นการพบกันระหว่างเอซีมิลานครับพบกับเลเช่ลงเตะกันเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับเรทราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่เอซีมิลานต่อลูกครึ่งนะครับสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับเอซีมิลานครับอยู่ที่อันดับเจ็ดของตารางนะครับมีแปดแต้มแข่งไปห้านัดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งได้สิบเอ็ดเสียเจ็ดลูกนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับเลเช่อยู่ที่อันดับสิบเจ็ดของตารางนะครับมีห้าแต้มแข่งไปห้านัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองได้สามสิบแปดลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับของทั้งสองทีมนี้ก็เป็นทางฝั่งของเอซีมิลานนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะไปสามครั้งเสมอไปสองครั้งนะครับพบครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางฝั่งของเอซีมิลานนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับทางฝั่งของเลเช่ครับทำได้ดีที่สุดคือการเสมอเท่านั้นนะครับสองครั้งเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอซีมิลานนะครับผมพวกเขาชนะมาได้สองครั้งแพ้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็ชนะอินเตอร์มิลานมานะครับในศึกดาร์บี้แมตช์นะครับผมเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นครับก็แพ้กับลิเวอร์พูลมานะครับหนึ่งประตูต่อสามในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมานะครับเสมอหนึ่งครั้งก็เสมอกับลาซิโอมานะครับสองประตูต่อสองเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับเราดูทางฝั่งของเลเช่กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะมาได้หนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้มาสองครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็แพ้กับซันซาโลมานะครับศูนย์ประตูต่อสองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับในรายการบอลถ้วยก่อนหน้านั้นก็เสมอกับปาม่ามานะครับสองประตูต่อสองเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับชนะได้หนึ่งครั้งก็ชนะกายาลี่มานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเอซีมิลานครับของกุนซือเปาโลฟอนเซกาด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับโดยมีอันบาโลโมราต้านะครับออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้คริสเตียนพูลิซิชทอมมี่อับราฮัมและลาฟาเอลเลอาคอยบันเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับเลเช่ครับของกุนซือลูก้ากอติด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีนิโคล่า เคอร์สโตวิชออกสตาร์ทยืนหน้าและตะข่ายและใช้แพทริก ดอกู อันเต้ เลบิช และลาเมช บันดา คอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทัศนะบอลครับเจ้าบ้านเอซีมิลานครับผลงานช่วงหลังมานี้นะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับพอชนะมาสองเกมติดต่อกันแล้วแถมเกมล่าสุดนะครับก็ชนะเพื่อนร่วมเมืองอย่างอินเตอร์มิลานมาได้อีกด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับและเรียกได้ว่ามั่นใจแน่นอนครับสำหรับพวกเขาส่วนทีมเยือนครับเลเช่มีผลงานที่ย่ำแย่มากนะครับพอห้าเกมหลังสุดที่คว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเลยราคาเปิดมาให้กับเจ้าบ้านฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีสุดครับเพราะมิลานครับกำลังอยู่ในช่วงที่ได้ใจเลยนะครับหลังจะเอาชนะอินเตอร์มิลานมาได้นะครับเพราะงั้นครับการันตีครับเชียร์ปีศาจแดงดำขย้ำในถิ่นแน่นอนครับในค่ำคืนนี้คู่ที่สามนะครับศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนครับเป็นการพบกันระหว่างเลอันบายาโดลิดพบกับมายอร์กาลงเตะกันเวลาสองนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเลยราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่บายอร์กาต่อเสมอนะครับสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับบายาโดลิดครับอยู่ที่อันดับสิบแปดของตารางนะครับมีห้าแต้มแข่งไปเจ็ดนัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สี่ได้สามเสียไปสิบห้าลูกนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับมายอร์กาอยู่ที่อันดับห้าของตารางนะครับมีสิบเอ็ดแต้มแข่งไปเจ็ดนัดครับชนะสามเสมอสองแพ้สองได้หกเสียไปห้าลูกนะครับเรามาดูการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมก็เป็นทางบายาโดลิดนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาสองครั้งเสมอมาสองครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับพบครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็เสมอกันไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนะครับทางฝั่งของมายอร์กาครับพวกเขาชนะได้หนึ่งครั้งก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เช่นกันนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของบายาโดลิดครับพวกเขาไม่เคยชนะมาเลยนะครับเสมอไปสองครั้งและก็แพ้ไปสามครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็แพ้ให้กับเซบีย่ามานะครับหนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเลอันโซเซดาดมานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับเรามาดูทางฝั่งของมายอร์กากันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็ชนะเลอันเบติสมานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะเลอันโซเซดาดมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับแพ้หนึ่งครั้งก็แพ้ให้กับบียาเลอันนะครับหนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเลอันบายาโดลิดครับของกุนซือเปาโลเปสโซลาโนด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีลาอูลโมโลควรมีลาตาซาและดาวินมาชิตออกสตาร์ทยืนหน้าหน้าตาข่ายร่วมกันและใช้สแตนโกยูลิชคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับมายอร์กาครับของกุนซือยาโกบ้าอาราซาเต้ด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีไคลาลินออกสตาร์ทยืนหน้าลาตาข่ายและใช้โรเบิร์ตนาบาโลเซกี้ดาเด และดานี่โรดริเกสคอยปั้นเกมลุกและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทัศนะบอลครับเจ้าบ้านบายาโดลิดครับพวกเขามีผลงานที่ย่ำแย่เลยนะครับเพราะไม่ชนะใครมาหกเกมติดต่อกันแล้วนะครับขณะที่ฝั่งของทีมเยือนครับมายอร์กาฟอร์มช่วงหลังทำได้ดีมากเลยนะครับเพราะสี่เกมหลังสุดพวกเขาชนะไปได้สามนัดเลยนะครับเลยราคาเปิดให้กับเจ้าบ้านต่อเสมอนะครับยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยนะครับเพราะโอกาสเสียทรัพย์มีสูงมากครับแต่ถ้าให้เรื่องจริงนะครับก็คงขออยู่ฝั่งของทีมเยือนอย่างมายอร์กาดีกว่านะครับผมเพราะมายอร์กาครับกำลังมีผลงานที่ดีนะครับผมและก็มีกำลังใจที่ดีกว่านะครับเกมนี้น่าจะมั่นใจว่าพวกเขาน่าจะมีทีเด็ดบุกมาเฉือนเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับการันตีครับเชียร์มายอร์กาซ่านอกถิ่นแน่นอนครับในค่ำคืนนี้คู่ที่สี่นะครับศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นการพบกันระหว่างโอแชร์พบกับแบลชลงเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเลยราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่แบลชต่อเสมอสูงต่ำไปที่สองลูกนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับโอแชร์ครับอยู่ที่อันดับสิบหกของตารางนะครับมีสามแต้มแข่งไปห้านัดครับชนะหนึ่งแพ้สี่ได้ห้าเสียไปสิบสองลูกนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับแบลชครับอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับมีหกแต้มแข่งไปห้านัดครับชนะสองแพ้สามได้แปดเสียไปสิบลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งล่าสุดนะครับผมเป็นทางแบรดนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาได้สี่ครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งนะครับพบครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมแบรดก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็เสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับถ้าดูจากผลงานการพบกันแล้วนะครับผมแบรดได้เปรียบกว่าเยอะครับเพราะสถิติบ่งบอกชัดเจนครับว่าพวกเขาแข็งแกร่งกว่ามากจริงๆครับเราดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของโอแชร์ครับพวกเขาชนะมาได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับและแพ้ไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับครั้งล่าสุดครับก็แพ้กับมงโปลิเย่มานะครับสองประตูต่อสามเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้กับโมนาโกมานะครับศูนย์ประตูต่อสามเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะครับชนะหนึ่งครั้งก็ชนะนีสมานะครับสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของแบรดครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สามครั้งนะครับเสมอหนึ่งครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็ชนะตูลูสมานะครับสองประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นครับก็ชนะสตวมกราดมานะครับสองประตูต่อหนึ่งในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมานะครับแพ้หนึ่งครั้งก็แพ้กับปารีสมานะครับสามประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านโอแชร์ครับของกุนซือเคียสตอฟเปเลซิเย่ด้านการจัดทัพก็ว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สองนะครับโดยมีลัสซินชินายโยโกและฟอริยองอาเยออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้ลายานลาเวโรสันอาเมตาเล่และเอลิซาโอวูซูคอยปั้นเกมลุกและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับแบลดครับของกุนซือจูเลียนลาซูเออร์ด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีโรแมงแฟรงค์ลูโดวิดออเซอร์เก้และอับดุลเลาะซีมาออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายร่วมกันและใช้เอเดมิสันเฟร์นันเดสคอยปั้นเกมลุกและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทัศนะบอลครับโอแชร์ครับทีมน้องใหม่เริ่มต้นนัดแรกในลีกเอิงได้อย่างสวยงามเลยนะครับจากการชนะนี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับพวกเขาได้ประตูชัยในนาทีที่ เเก้าสิบ บวกห้านะครับทว่าหลังจากนั้นครับในลีกสี่เกมหลังสุดนะครับผมแพ้รวดเลยนะครับที่น่าจะสร้างกำลังใจได้ดีก็คือการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับแม้ว่าจะแพ้มงโปลิเย่มาสองประตูต่อสามแต่ก็เป็นการเล่นเกมที่โอแชร์สู้ได้สนุกและสูสีมากครับฝั่งของแบทครับทีมอันดับสามของลีกเอิงฤดูกาลที่แล้วนะครับแพ้ไปแล้วสามนัดจากห้าเกมนะครับผมเป็นการแพ้กับทีมใหญ่อย่างลองเปแชร์และมาร์เซยนะครับอย่างไรก็ตามครับกับทีมน้องใหม่อย่างแซงเอเตียนครับพวกเขาเป็นฝ่ายชนะอย่างสวยงามเลยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ขณะที่ฟอร์มล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะตูลูสมา สองศูนย์ มานัดนี้น่าจะไปเปิดเกมเพื่อสามคะแนนเหมือนเคยแน่นอนครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้วนะครับผมกับเรทราคาเสมอเชียร์แบบมั่นใจครับยังไงก็ต้องอยู่ฝั่งของทีมเยือนดีสุดครับเพราะฟอร์มดีกว่าและฟอร์มคมพอตัวเลยนะครับการันตีครับเชียร์แบลสทรงอย่างแซดแน่นอนครับในค่ำคืนนี้คู่ที่ห้านะครับศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นการพบกันระหว่างปารีสแชงแช็กแมงครับพบกับแลนลงเตะกันเวลาสองนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเรทราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้ครับเปิดราคามาก่อนเลยที่เปแชร์ต่อลูกครึ่งนะครับสูงต่ำเปิดมาที่สามลูกครึ่งนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับเปแชร์ครับอยู่ที่อันดับหนึ่งของตารางนะครับมีสิบสามแต้มครับแข่งไปห้านัดครับชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลยนะครับและได้ไปสิบเจ็ดลูกเสียไปแค่สี่ลูกเท่านั้นนะครับทางฝั่งของแลนครับอยู่ที่อันดับแปดของตารางนะครับมีเจ็ดแต้มแข่งไปห้านัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองได้เก้าเสียไปหกลูกนะครับเรามาดูการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมทำผลงานได้พอๆกันเลยนะครับโดยชนะมาสองครั้งแพ้มาสองครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งเช่นกันเลยนะครับผมครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางเปแชร์นะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นครับก็เสมอกันมานะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทางฝั่งของแลนครับชนะได้ครั้งล่าสุดก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของแปแชร์ครับพวกเขาชนะมาได้สี่ครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับครั้งล่าสุดครับก็เสมอกับแลงมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะคิโรนามานะครับในรายการ ยู ซี แอล นะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เรามาดูทางฝั่งของแลนกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะมาได้สองครั้งแพ้สองครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็เสมอกับลองมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็เอาชนะมงโปลิเย่มานะครับสามประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานะครับแพ้สองครั้งก็แพ้ให้กับแลงแล้วก็สตาร์บุ๊กมานะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็สกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเปแชร์ครับของกุนซือหลุยเอลิเก้ด้านการจัดทัพก็ว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่สามสาม นะครับโดยมีอุสมันเดเบเล่ครับโคโลมัวนี่และแบดลี่บาโคล่าออกสตาร์ทยืนหน้าตะข่ายร่วมกันและใช้วาเลนซาอีเอเมลี่เจาเนเวสและฟาเบียสหลุยคอยเป็นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของแลนด์ครับคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สามสี่สาม นะครับโดยมีลูโดวิกบลัสอันเบิร์ตกรอนบันและอาร์โน กาลิมุดโดออกสตาร์ทยืนหน้ารัฐข่ายและใช้บัพติสซานตามาเรียและอาเชอร์มาตูซิว่าคอยบังเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทัศนะบอลครับเปแชร์ครับนัดล่าสุดทำผลงานได้แค่เสมอกับแรงมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและก็เป็นพวกเขานะครับที่ตามไล่ตีเสมอจากอุสมันเดเบเล่ได้นะครับในครึ่งหลังแบบหืดจับเลยนะครับเกม สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับผมนักเตะปารีสดูเล่นกันแบบเหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะครับและตกเป็นฝ่ายตามตั้งแต่ช่วง สิบ นาทีแรกจากการยิงของเคโตะนากามุระนะครับผมยังดีที่ว่า สามสิบ นาทีสุดท้ายนะครับของหลุยส์เอนริเก้แก้เกมได้ดีเลยนะครับโดยส่งเดเบเล่ลงไปเล่นในช่วงท้ายเกมนะครับผมทำให้เกมบุกดูมีสีสันขึ้นด้านแลนครับนัดล่าสุดทำผลงานเหมือนว่าจะได้สามแต้มนะครับจากการที่พวกเขาเป็นฝ่ายออกนำตั้งแต่กลางครึ่งแรกเลยนะครับจากการยิงของกาลิมูโดนะครับผมและเป็นฝ่าย control เกมได้มากกว่าสุดท้ายก็พลาดท่าเสียประตูตีเสมอจนได้นะครับจบเกมไปแค่เสมอกันกับลองมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับผ่านมาห้านัดครับผลงานยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับนัดนี้ไปเยือนเปแชร์น่าจะเจองานยากกว่าเป็นเท่าตัวนะครับเพราะเปแชร์เกมรุกดูดีมีสีสันและเฉียบคมมากกว่านะครับเพราะงั้นกับเลทลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องง้อดวงครับการันตีครับเชียร์เปแชร์ได้เฮแน่นอนครับในค่ำคืนนี้คู่ที่หกนะครับศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างพีมัตอาไกพบกับลูตันทาวลงเตะกันเวลาสองนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับกิจกรรมทายผลทีมไหนชนะแพ้หรือเสมอนะครับคู่ระหว่างพีมัตพบกับลูตันทาวจบเวลาผลออกหน้าไหนใครชนะแพ้หรือเสมอทายถูกรับไปเลยนะครับเสื้อบอลเกรดพรีเมียมสามารถเลือกรับได้เลยนะครับมีครบทุกทีมทั่วโลกหากต้องการร่วมสนุกนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับใครทายถูกนะครับอ่องจะตอบกลับในคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับอ่องกันเยอะๆนะครับเลราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่ลูตันทาวต่อครึ่งลูกนะครับสูงต่ำเปิดไปที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับพีมัตครับอยู่ที่อันดับยี่สิบของตารางนะครับมีห้าแต้มครับแข่งไปหกนัดครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามได้ห้าเสียไปสิบลูกนะครับทางฝั่งของลูตันทาวครับอยู่ที่อันดับสิบห้าของตารางนะครับมีเจ็ดแต้มแข่งไปหกนัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามได้ห้าเสียไปแปดลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมเป็นทางลูตันทาวนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาสามครั้งเสมอมาสองครั้งนะครับพร้อมครั้งล่าสุดครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับก็เสมอกันไปนะครับครั้งนั้นด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นครับลูตันทาวก็ชนะมาได้นะครับในปี สองพันสิบแปด นะครับผมด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับทางฝั่งของพีมัตก็ทำได้แค่เสมอเท่านั้นนะครับเรามาดูผลงานของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพีมัตอาไกครับฟอร์มของพวกเขาชนะมาได้หนึ่งครั้งแพ้มาสามครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็แพ้ให้กับเวสต์บอมบิดมานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะซันเดอร์แลนด์มานะครับสามประตูต่อสองเสมอหนึ่งครั้งก็เสมอกับควีนสปาร์คเรนเจอร์นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของลูตันทาวครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สองครั้งแพ้สองครั้งแล้วก็เสมอมาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็ชนะเชฟฟิลด์มานะครับสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะมิดวอลมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับแพ้สองครั้งก็แพ้ให้กับควีนสปาร์คเรนเจอร์นะครับแล้วก็แพ้ให้กับเปตันนะครับผมนอตแอนมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านพีมัตอาไกครับของกุนซือเวนลูนี่ครับด้านการจัดทัพเขาว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับโดยมีไลอันฮาร์ดี้ออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้ดาโก้กิยาบี้และอดัมเฟอร์ชอคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับฝั่งของทีมเยือนครับลูตันทาวครับของกุนซือโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีเอลิจาอเดบาโยออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้คาร์ตันมอริสและทาทิสชองคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทัศนะบอลครับฟอร์มทีมเยือนลูตันตอนนี้นะครับดูดีสุดๆเลยนะครับเพราะพวกเขากำลังมั่นใจหลังเก็บชัยสองนัดรวดเลยนะครับและกดเป็นหนอสามเม็ดเลยทีเดียวฉีกนี้โซนสีแดงได้แบบเหนือชั้นเลยนะครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นครับพีมัสครับที่อาการยังหนักและน่าเป็นห่วงมากนะครับหลังชนะแค่เกมเดียวตลอดหกเกมที่ผ่านมานะครับและโดนถลุงแนวรับยับเยินครับกว่าเก้าลูกเลยทีเดียวแน่นอนว่าไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้สักครั้งเลยนะครับฉะนั้นไม่แปลกครับที่ทีมเยือนจะบุกมาต่อถึงถิ่นเลยเลยราคาก็เปิดมาไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่คู่นี้ครับผมจะให้ทีมไหนต้องติดตามต่อในกลุ่ม วี พี นะครับเพราะคู่นี้เป็นคู่ วี พี ผมจะให้ไว้ในกลุ่มนะครับผมและอย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมทายผลแพ้ชนะเสมอกันด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับสำหรับคู่นี้แน่นอนครับทำอะไรแน่นอนและก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับคอมเมนต์กันให้สะเทือนไปเลยยิ่งดีครับเรามาต่อกันที่คู่เจ็ดเลยนะครับสู่ฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างเฮราเคิลอันมิโลพบกับฮีเลนวีนลงเตะเวลาหนึ่งนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเลราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนไหลที่ฮีเลนวีนต่อเสมอสูงต่ำไปที่สามลูกนะครับเราไปดูตารางคะแนนกันนะครับเฮราเคิลครับอันมิโลอยู่ที่อันดับสิบสามของตารางนะครับมีหกแต้มครับแข่งไปหกนัดครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองได้สี่สิบแปดลูกนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับฮีเลนวีนครับอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับมีเจ็ดแต้มแข่งไปหกนัดครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามได้แปดเสียไปสิบสี่ลูกนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนี้กันนะครับอันเมโลครับชนะได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับแต่ทีมเยือนนะครับฮีเลนวีนนะครับทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะมาสี่ครั้งแพ้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางฝั่งของฮีเลนวีนนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมฮีเลนวีนก็ชนะไปได้อีกนะครับผมด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ทางฝั่งของอันเมโลก็ชนะได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเฮราเคิลอันเมโลครับชนะมาได้หนึ่งครั้งนะครับผมเสมอมาสองครั้งแพ้มาสองครั้งนะครับครั้งล่าสุดก็ชนะเนมิเกนมานะครับสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับอเมเล่ซิตี้มานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์แพ้สองครั้งก็แพ้กับอูเทคและก็แพ้กับสวอนมานะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามทั้งสองแมตช์เลยนะครับเรามาดูทางฝั่งของฮีเลนวีนกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สามครั้งแพ้สองครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็เอาชนะโกรนิงเกนมานะครับสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้กับ เอฟ ซี สเวนเต้มานะครับศูนย์ประตูต่อสองเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมานะครับเสมอหนึ่งครั้งก็เสมอกับอูเทคมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเฮราเคิลอันเมโลของกุนซือเออร์วินฟานเดอร์ลุยด้านการจัดทัพว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโดยมีลูก้าคูเลโนวิชและไซโล ทีแซดออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้ดาเนียลฟานคัมและซุปพอตโกลี่อานูคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับเฮเลนวีนครับของกุนซือโรบินฟานเพอร์ซี่ด้านการจัดทัพว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีดิมิทริสลัตลิสออกสตาร์ทยืนหน้ารัตข่ายและใช้อีเลียสเซบาวีลุกบูเวอร์ชและยาคอบเทนส์โครคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทัศนะบอลครับเจ้าบ้านเฮราเคิลครับพวกเขาเพิ่งคว้าชัยชนะมาได้ในเกมแรกในฤดูกาลนี้นะครับผมซึ่งก็คือเกมล่าสุดที่บุกไปเฉือนในเมเกนมานะครับสองประตูต่อหนึ่งขณะที่ทีมเยือนครับเฮเลวีนครับผลงานในลีกหกเกมแรกในลีกฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้สองนัดเลยแล้วครับผมให้กับทั้งสองทีมเสมอกันนะครับยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนด้วยเลยนะครับโอกาสมีเสียทรัพย์สูงมากนะครับแต่ถ้าให้เลือกแล้วก็ขอยืนอยู่ฝั่งทีมเยือนดีกว่าครับเพราะสถิติครับการเจอกันมาเป็นทางฝั่งของเฮเลนวีนนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าดังนั้นเกมนี้อยู่ฝั่งผู้มาเยือนดีที่สุดครับกับเรทเสมอแบบนี้แนะนำว่าเชียร์ฮีเลนวีนเตรียมยิงและรับเงินได้เลยนะครับในค่ำคืนนี้คู่ที่แปดนะครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับศึกฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างเอสโตริสพบกับสปอร์ติ้งลิบอนนะครับลงเตะกันเวลาสองนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับในราคาคู่นี้นะครับคู่นี้คืนนี้เปิดราคามาก่อนเลยที่สปอร์ติ้งลิบอนต่อสองลูกนะครับสูงต่ำเปิดไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับเอสโตริสครับอยู่ที่อันดับสิบสามของตารางนะครับมีหกแต้มแข่งไปหกนัดครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองได้สี่เสียไปเจ็ดลูกนะครับทางฝั่งของลิบอนครับอยู่ที่อันดับหนึ่งของตารางนะครับมีสิบแปดแต้มแข่งไปหกนัดครับชนะหกยังไม่เสมอและยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับได้ยี่สิบสองเสียไปแค่สองลูกเท่านั้นนะครับเรามาดูผลงานการพบกันของสองทีมนี้กันนะครับการพบกันห้าครั้งหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งของลิบอนนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะไปทั้งหมดเลยนะครับห้าครั้งพบครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางลิบอนนะครับที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นครับลิบอนก็ถล่มเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมนี้กันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอสโตริสนะครับผมพวกเขาชนะมาได้หนึ่งครั้งเสมอมาสามครั้งแพ้มาหนึ่งครั้งนะครับครั้งล่าสุดครับก็เสมอกับลิโออาฟมานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะนาซิอองนาวมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะครับแพ้หนึ่งครั้งก็แพ้กับวิกตอร์กิมาไลมานะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเรามาดูทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิบอนกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้ทั้งหมดเลยนะครับห้าครั้งครั้งล่าสุดครับก็ชนะ เอ วี เอส มานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะลิวมานะครับสองประตูต่อศูนย์ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมานะครับทุกนัดชนะสองลูกขึ้นทุกนัดนะครับคืนนี้ผมว่ามีสูงแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เรามาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเอสโตริครับของกุนซือเอียนคาโทสด้านการจัดทัพว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีอังเดเล็กซิมิกันยานิสบีเกอุยและเจ้า คาวินโยออกสตาร์ทยืนหน้าและขายร่วมกันและใช้เซกาคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับทางฝั่งของทีมเยือนครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับของกุนซือลูเบนอโมริมด้านการจัดทัพครับว่าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยมีฟานเชสโกตรินเกาคอนลาดฮาเดอร์และวิกตอร์เกียวเคเลสออกสตาร์ทยืนหน้าและตะข่ายร่วมกันและใช้ดานิเอลบากันซาและเมอร์เทนฮุยมันคอยปั้นเกมและสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสเต็ปนะครับทัศนะบอลครับเจ้าบ้านเอสโตริครับผลงานในลีกหกเกมแรกในฤดูกาลนี้ครับพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับแมตช์นี้เจอกับงานหนักแน่นอนครับเพราะต้องรับมือการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทีมจ่าฝูงที่ฟอร์มโหดมากๆเลยนะครับในตอนนี้ลงแข่งไปหกนัดชนะรวดทั้งหกนัดเลยนะครับบอกเลยนาทีนี้ใครก็ได้ครับในลีกเลยราคาเปิดมาให้กับทีมเยือนเป็นฝ่ายมาต่อสองลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีสุดครับไม่ได้ลังเลและไม่ได้มั่นใจนะครับผมแต่มั่นใจสุดๆนะครับเพราะสองลูกนี้ผมยังว่าน้อยนะครับเพราะทีมเยือนนะครับวันนี้แข็งแกร่งมากๆเกมรุกก็เฉียบคมสุดๆถล่มตะข่ายไปถึงยี่สิบสองเม็ดเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่แข่งขันมาในฤดูกาลนี้นะครับผมแมตช์นี้แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีสุดครับเพราะราคาไม่ได้แพงมากนะครับผมสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนในตอนนี้นะครับยิงเกินเกณฑ์แน่นอนครับในค่ำคืนนี้ก็จบไปแล้วนะครับทัศนะบอลและข้อมูลต่างๆของทั้งสิบหกทีมที่ออกมาฝากในวันนี้นะครับสรุปเลยนะครับคู่แรกครับดอร์ทมุนด์พบกับโบคุมคู่นี้ผมให้ดอร์ทมุนด์ต่อลูกครึ่งควบสองนะครับสูงต่ำไปสูงสามลูกครึ่งนะครับการันตีสกอร์ครับดอร์ทมุนด์ชนะสี่ประตูต่อหนึ่งคู่ที่สองนะครับเอซีมิลานพบกับเลเช่คู่นี้ผมให้เอซีมิลานต่อลูกครึ่งนะครับสูงต่ำไปต่ำสามลูกนะครับการันตีสกอร์ครับเอซีมิลานชนะสองประตูต่อศูนย์คู่ที่สามนะครับเลอันบายาโดลิดครับพบกับมายอร์กาคู่นี้ผมให้มายอร์กาลองเสมอนะครับสูงต่ำไปสูงสองลูกนะครับการันตีสกอร์ครับมายอร์กาชนะสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่สี่นะครับโอแชร์พบกับแบลสคู่นี้ผมให้แบลสลองเสมอนะครับสูงต่ำไปสูงสองลูกครึ่งนะครับการันตีสกอร์ครับแบลสชนะสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่ห้านะครับปารีสแชงเช็คแมงครับพบกับแลนคู่นี้ผมให้เปแชร์ต่อลูกครึ่งนะครับสูงต่ำไปต่ำสามลูกครึ่งนะครับการันตีสกอร์ครับแปแชร์ชนะสามประตูต่อศูนย์คู่ที่หกนะครับพีมัตอาไกพบกับลูตันทาวครับคู่นี้ผมให้ติดตามในกลุ่มนะครับเพราะเป็นคู่ วี ไอ พี ผมจะคัดและดูค่าน้ำอีกทีนะครับผมแต่การันตีทำกำไรอย่างแน่นอนครับและอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลแพ้ชนะกันด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับหากต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอีกเช่นกันนะครับผมคู่ที่เจ็ดนะครับเฮราเคิลอันเมโลพบกับเฮเลนวินคู่นี้ผมให้เฮเลนวินต่อเสมอนะครับสูงต่ำไปต่ำสามลูกนะครับการันตีสกอร์ครับเฮเลนวินชนะสองประตูต่อศูนย์คู่ที่แปดนะครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเอสโตลิดพบกับสปอร์ติ้งลิบบอนคู่นี้ผมให้ลิบบอนต่อสองลูกนะครับสูงต่ำไปต่ำสามลูกควบสามลูกครึ่งครับการันตีสกอร์ครับลิบบอนชนะสามประตูต่อศูนย์เป็นยังไงกันบ้างครับแปดคู่ที่ออกนำมาฝากในวันนี้ถ้าชอบก็ตามได้นะครับไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันหากใครต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมเป็นบอลสดบอลสเต็ปบอลสูงต่ำครึ่งแรกครึ่งสองก็สามารถคลิกลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกับทางเราได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ครับผมขอฝากกันด้วยนะครับหากชอบคลิปของอ่องก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอ่องนะครับผมและขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ